ผลออกแล้วล่ะ
จริงเหรอ งั้นก็ยอดเลยสิ
ก็แสดงว่านักศึกษาจบจากภาควิชานี้ก็จะได้ทำงานตามที่ทุกคนต้องการแล้ว
ยอดเลยเนาะยิ่งงานสมัยนี้หายากด้วย
สมกับเป็นอาจารย์ซึ่งอาวาร่านะ
อรุณสวัสดิ์จ้า
อรุณสวัสดิ์จ้า
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ร้อนจังเนอะ อ่า อาจารย์สกาวรากินอาหารที่หรือยัง
อิชินุมะ
เดี๋ยวก่อนอาจารย์อาจารย์
อ่า เออ เออ
คือกำลังสัมภาษณ์งานอยู่อะค่ะ
ขอโทษค่ะ
อ๋อเธอมาก็ดีแล้วเอาละนั่งลงก่อนนี่คือฮิชินุมะเซโกะกำลังเรียนด็อกเตอร์อยู่ปีสามนะครับ
โอ้ครับ
อืม นิคาโด นายช่วยด้วยสิ
ได้
คือว่าฮิชินุมะคุงอีกสองปีก็จบด็อกเตอร์แล้วนะครับตอนนี้กำลังพยายามค้นคว้าวิจัยอยู่นะครับ
โอ้อย่างนั้นเลยครับ
ก็ตามที่เห็นเนอะเออ จริงๆแล้วเออ เออ อืม จริงๆแล้วก็คือเออเป็นคนเก่ง เป็นระดับมันสมองของชาติแล้วก็เออ ทำอะไรก็มักมีหลักการมีเหตุผลที่ดีมากเลยครับ
ฮิชินุมะ
คุณฮิชินุมะ
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับฮะ
คุณฮิชินุมะ
คุณฮิชินุมะ
ชินุมะ
อ้าว
เอา
อืม
อืม
อ้าว
อืมเอา
เอ๊ะ
ไม่ใช่เรื่องน่าขันเลยนะ
อ้าว
ขอโทษค่ะ
อุตส่าห์ขอร้องให้ทางบริษัทมาดูตัวเธอถึงที่นี่ ทำไมไม่คิดถึงเรื่องอนาคตอย่างจริงจังบ้างล่ะ
ก็คิดอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังมีเวลาอีกตั้งปีอ่ะ ไม่เห็นต้องรีบหางานทำ
อย่าคิดง่ายๆแบบนั้น สามปีที่ผ่านมาเอาแต่เมอและอย่างนี้จะไปสู้กับคนภายนอกเขาได้เหรอ และยิ่งเธอไม่ชอบสัมภาษณ์งานด้วยนะ ไอ้คืนเป็นแบบนี้ต่อให้จบด็อกเตอร์ไป ก็อาจจะหางานทำไม่ได้เป็นแน่เลย
ถ้าอย่างนั้นหนูก็อยู่มหาลัยต่ออีกปีสิคะ
ถ้าตกงานแล้วปีต่อจากนั้นล่ะ
ก็อยู่นี่ต่อ
แล้วปีถัดไปถัดไปต่อจากนั้นอีกล่ะ
ก็อยู่ต่ออีก
เขาเข้าใจแล้ว ช่างเถอะ
เฮ้ย
อืม อืม
คุณฮิชินุมะ
ทำไมต้องพูดแบบนั้นกันด้วยนะ
ก็อาจารย์ก็เป็นห่วงคุณฮิชินุมะเนี่ยฮะ
ใช่แล้วล่ะค่ะทำใจให้สบายนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ฉันจะกินต่อนะ
ยังจะกินต่ออีกเหรอ
ก็มันอร่อยนี่นะ
ฮิชินุมะเซกิโยะเป็นคนที่รักการกินเป็นชีวิตจิตใจเชียวล่ะครับ
อืม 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 จะมีกินมะ ไม่ดีต่อร่างกายมั้ง
คุณฮิชินุมะ คงจะตกงานไปตลอดชีวิตแน่
อ่า ไม่ว่าใครก็คิดแบบนี้ แต่แล้ว
ๆอ้า อ้า โจบิมีอะไรเหรอ
จูจู จู จู
เอ้า
อ๋ออ๋อ
ก็มียักษ์คุง
อืมอืม อืมพอดีไปที่คณะภาควิชาเขาบอกว่าอยู่ที่นี่
คามิยะคุงเพื่อนร่วมชั้นเรียนจบภาคสาธารณสุขนะจ๊ะ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ๋อสวัสดีฮะ
มีอะไรเหรอ
เออคือคือเฮ้ยฮิชินุมะเออคือคือผม มีเรื่องจะคุยด้วย
กับฉันน่ะเหรอ
อืม
งั้นพวกเราออกไปข้างนอกกันเถอะ
หน้าตาบรรยากาศจะดีไม่น้อยทีเดียวนะ
งั้นเหรอ
ดีตรงไหนยะ
ก็คนนี้แหละคือแฟนเก่าตัวจริงล่ะ
ไม่มีทางเด็ด
ไม่มีทางเด็ดขาด
ขาดเลย
ขาด
งั้นต้องสืบให้รู้สิอืม
มีเรื่องอะไรเหรอ
คุณฮิชินุมะ ผมมารับคุณครับ ไปทำงานด้วยกันที่บริษัทของผมนะโอ้ยคิดว่าอะไร
ทำงานเองเหรอ
แบบนี้เองทำงานเหรอ
ทำงานเหรอเฮ้ย
ทำงานเหรอ
คือพวกผมนะมีทีมพัฒนาเครื่องดื่มแลคโตบาซิลัสและตอนนี้ก็ขาดอยู่คนหนึ่ง ดังนั้นจึงมาขอร้องให้คุณช่วยนะ
แลคโตบาซิลัสเหรอ
หากไปนไปได้อยากให้มาร่วมงานเลยครับ
คงไม่ได้หรอกค่ะเจ้ากำลังเขียน thesis อยู่อ่ะ
งั้นถ้ารอคุณเขียน thesis จบละ แล้วคุณจะตกลงไหม
อืม
อ๋อจริงหรือเปล่าล่ะ
ค่ะ ก็คามิยะคุงอุตส่าห์ขอร้องหนูก็เลยปฏิเสธไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
หากเป็น maker เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพหนูจะยังสามารถทำงานค้นคว้าได้ต่อไป
งั้นเลย ว้าว ได้ทำงานจนได้อะนะ
ค่ะ
เออยินดีด้วยนะครับ
นะ คุณฮิชินุมะนี่เก่งจริงๆบริษัทมาซื้อตัวถึงที่เลย
ก็คามิยะคุงนะเขาเห็นในความสามารถความเป็นอัจฉริยะของฉัน
สมแล้วจริงๆ
โอ้ดีจริงๆเลยนะ ว้า
อาจารย์คะ
ฮะ
หนูจัดการให้เองค่ะ
จัดการเออจัดการ เออเออเออจัดการเก็บจริงๆด้วยนะ
แต่ว่ายังไม่ได้สัมภาษณ์เลยนะฮะ
อืมพรุ่งนี้ล่ะ
งั้นเหรอสัมภาษณ์เหรอ โอ้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคราวนี้หนูต้องผ่านแน่ๆเลยล่ะ
ใกล้แล้วสินะ
เออทุกคนสมมุตินะเออ เออสมมติว่าฮิชินุมะเขาสอบสัมภาษณ์ไม่ผ่านเราต้องทำตัวเฉยๆให้มากสุดๆเลย
ใช่แล้วล่ะ พวกเราทำเหมือนปกตินะ
เหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นเลยสินะ
ใช่ทำแบบไม่ไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญอะไรไง
เออจะให้เป็นแบบนั้นก็ได้นะ นะดีไหม
นี่ขนาดคาดการณ์ว่าตกสัมภาษณ์ชัวร์นะ
ผ่านแล้วค่ะ
เอ๊ะ
รับเข้าทำงานแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น สินะ
ก็เพราะเราคิดว่าเธอต้องอยู่มหาลัยไปจนตายอ่ะนะ
น่ากลัว ความสุขนี่ มันช่างน่ากลัว
แต่ผมว่า ดูมันจะง่ายเกินไปหน่อยนะฮะเนี่ย
แสดงว่ามีบางอย่าง
เออ อะไรกัน แล้วทำไมต้องมาเป็นผมล่ะยังไม่มีบังคับผมเลยนะ
ผมว่าน่าจะไปสืบข่าวให้แน่ดีกว่าฮะ
เออเข้าใจแล้ว จะถามคามิยะคุงดูนะอยู่นี่ครับวาย
หมายความว่ายังไงอ่ะ
กล่าวคือเอ่อให้คุณฮิชินุมะทำหน้าที่แทนผม และผมก็จะสารงานต่อให้คุณฮิชินุมะเอง แล้วงานคุณคามิยะคุงคืออะไรเหรอสำหรับตัวอย่างสินค้าที่เราค้นคว้านั้นอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
แต่ไม้โยเกิร์ตเหรอ
ใช่ โดยใช้ตัวแลคโตบาซิลลัสเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเท่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่สุดและน่าท้าทายสุดๆเลย
ท่าทางจะเยี่ยมยอด
แล้วยังไงต่อล่ะ งานผมก็คือการดื่มไดนาไมต์โยเกิร์ตทุกวันโดยดื่มสามเดือนติดกันและวิเคราะห์เชื้อในกระเพาะเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าดีต่อร่างกายจริงๆครับ
ผมมองออกแล้ว
แต่ว่าไอ้ผมกระเพาะมันอ่อนแอนี่สิกินอะไรก็ท้องเสียอ่ะ อ่ะ อ่ะ ก็ก็ก็เป็นแบบนี้กับวินิจฉัยมันก็ไม่ไปถึงไหนแถมโดนเจ้านายดุอ่ะ อ่ะ ขอขอตัวห้องน้ำห้องน้ำไปห้องน้ำขอโทษครับขอโทษครับขอโทษขอโทษ
หมายความว่าไงอ่ะ
กล่าวคือ คุณฮิชินุมะมีกระเพาะแข็งแรงกว่าเขาไงฮะ ครับดื่มต่อ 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 ยังอีกเหรอครับ
ยังค่ะ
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 ยังอีกเหรอครับ
ยังค่ะ มันอะไรกัน
งั้นคุณฮิชินุมะก็เป็นหนูทดลองไปอะสิ
แย่ที่สุด ไม่ได้เห็นถึงอัจฉริยะฉันเลยอย่างนั้นล่ะสิเนี่ยใช่ไหม
ก็อาจเป็นอัจฉริยะด้านอาหารไง
อ๋อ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 ได้โปรดเถอะนะครับคุณฮิชินุมะร่างกายสมบูรณ์พลานามัยแข็งแรงร่าเริงแจ่มใสรับรองว่าต้องทำได้แน่ๆเลย แล้วก็ หากพวกเราค้นคว้าผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สำเร็จแล้วก็ เราจะถ่ายโฆษณาด้วยกันนะ
แลคโตบาซิลัสระเบิดตูม
ท้องคุณจะโล่งสบายได้ไหมโยเกิร์ต
ได้ไหมโยเกิร์ต
คุณดื่มไม่เกินวันละสองขวดนะคะ
ฉันไม่เอาหรอก ฉันขอสละสิทธิ์งานนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณฮิชินุมะโอ้ โอ้ว่าแล้วเชียว
เป็นแบบนี้นี่เอง
ก็ปกติอยู่แล้ว
และแล้ว
อาจารย์ อะไรล่ะคามิยะคุง คือผมจะลาออกจากบริษัทนะจะกลับมาใช้ชีวิตนักศึกษาที่นี่อีก ได้โปรดนะครับรับผมไว้ด้วยได้โปรดนะอ่ะอ่ะเอาอีกแล้วอ่ะขอโทษนะครับขอโทษครับ อ่ะ โอ้
สรุปว่าคุณฮิชินุมะก็ยังอยู่แถมคุณคามิยะกลับมาอีกหนึ่งคนเหรอครับ
ทำไมล่ะ ทำไมแล้วแต่ลูกศิษย์ไม่ปกติทั้งนั้นเลยล่ะเนี่ยฮะ
อาจารย์ดื่มต่ออีกไหมล่ะคะ ไม่เก็บแล้วล่ะ
ไม่เก็บแล้วเหรอ เหลือไว้ให้รกต่อนะสิ
อาจารย์สึงาวาร่าเหนื่อยนะโจบิ อย่าดีกว่านะ